หวัดดีค่ะเพื่อนเพื่อนโอ้ยเนาะโอ้ยทำไมร้องโอ้ยเนาะ จะอยู่อย่างเสือหรือจะอยู่อย่างลิง จะอยู่อย่างเสือ ดูสิ Vivi เป็นเกิดปีเสือแต่ Vivi เป็นเสือใจดีดูตาเสือสิคะ ชอบชอบอันนี้คือ ได้ของขวัญดูสิ คุณสามีไปจ้างให้เขาเขียนดูสิดูชื่อของวันนี้นะ อยู่อย่างเสือหรือจะอยู่ Vivi เป็นเสือใจดีนะคะอยู่อย่างเสือหรือจะอยู่อย่างลิงเนาะก็ไปฟังหลายๆช่องมา ก็ สามปีสี่ปีวิไม่เคยพูดอะไรชีวิตของ Vivi อยู่ เมาะๆแม่แม่สบายเราเป็นสาย เราจะไปฟาดเราก็ห่วงสามีเราจะไปฟาดฟันกันมันไม่ได้แต่ทุกวันนี้ ฟาดกันแต่มันก็เราไปดูหลายๆช่องนะคะบางช่องไหนที่เราชอบเราก็ไป ความจริง ที่เขาพูดออกมาความจริงคือความจริง เมื่อได้ดีมีเงินก็อย่าลืมเพื่อน ใช่ถูกต้อง อย่าลืมกำพืด <laughs> ไปแล้ว ฐานตึกคืออิฐโอ้ยไปฟังพระอาจารย์จะเป็นใดแต่ความรู้ความรู้นะคะ ฐานตึกคืออิฐฐานชีวิตก็คือ ยูทูบเบอร์ <laughs> แมน แต่ตอนนี้เขาไม่ต้องการยูทูบเบอร์แล้วค่ะ คุณคุณอย่าลืมนะในใจคุณ ก็เศร้า อย่าไปแค่เขามาขนเอาของ ของของเขาเขาต้องเอา คิดทำไมคุณไม่มองย้อนกลับล่ะทำไมไปว่าแต่เขา อัน เขาจะมาสองรอบสามรอบเขาจะเหลือเราเป็นเจ้าของที่แต่เธอก็ จะขายจะเช่าคุณก็ได้อยู่แล้ว นะอันนี้มันมันของขึ้นไปฟังละลายช่องไปฟัง ยิ่งเมื่อกี้นี่ไปฟังคำพูดเนาะ ไม่ใช่พื้นที่ทำมาหาแดกพะนะ คือสร้างเป็นจังสันเนาะ โอ้ย ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าโนดีแล้วที่ Vivi ถอยออกมา ผู้ใดสิหูหนวกตาบอดก็ไปอยู่เด้อ ไปอยู่เด้อไปอยู่เฝ้าขายเฮี้ยนขาวสั้นไปให้เขา คนคนดีๆที่ฉลาดเขาออกไปหมดแล้ว เนาะ เฮ้ย เจ้าของเป็นเจ้าของที่เจ้าของบ้านเจ้าของใส่คนเศร้าคนเศร้าเขาก็ไปซอยเหลือ สิไปลืมลูกน้องภาษาซ้ำนั่นหนึ่ง สายไฟสายน้ำนี่ต่อให้มันเรียบร้อยเจ้าของก็ต่อเอาตัวผู้ใดสิหนีก็ให้ต่อเอาตัวถ้าใจดีจริงนะจ๊ะ อย่าลืมกำพืด